คราวนี้ไปดูเหตุการณ์บอลลูนจำลองพระจันทร์ขนาดใหญ่ถูกพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงพัดกลิ้งไปตามท้องถนนในประเทศจีนนะครับก็สร้างความโกลาหลและก็ตื่นตระหนกให้แก่ประชาชนครับ ภาพที่บันทึกจากผู้ใช้รถใช้ถนนในเมืองฝูโจวแสดงให้เห็นถึงนาทีที่บอลลูนรูปพระจันทร์ขนาดใหญ่กำลังกลิ้งเข้าใส่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่กลางสี่แยกจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นเมอรันตีที่พัดเข้าถล่มในมณฑลฝูเจี้ยน ซึ่งรูปจำลองของพระจันทร์นี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ ทางการมณฑลฝูเจี้ยนได้ประกาศระงับการให้บริการรถไฟและเที่ยวบินเป็นการชั่วคราวส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ซึ่งเริ่มต้นขึ้นวันนี้เป็นอย่างมากนะครับ สำหรับซูเปอร์ไต้ฝุ่นเมอรันตีถือเป็นไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดที่พัดถล่มพื้นที่ดังกล่าวนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกข้อมูลในปี 2492 หรือเมื่อ 67 ปีก่อนครับ
一个抽取来进。